นี่พี่วาย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออมึงคุยไปไม่ไรหรอก อินฟูไงซ้อมเสือดัง
มึงก็ไว้ตรงกลางนี่เผื่อเขามึง
ก็มันก็เห็นมึงด้วยไง
มึงก็ไว้ตรงกลางให้เขาเห็นอยู่ตรงกลาง
ไม่เป็นไรพี่ไม่
พี่ดำมาเนี่ย
พี่เขาให้ยืม พี่เขาให้ยืมพี่เขาให้ยืมพอดี
มีถุงเท้าเหรอถุงเท้ามี
อ๋อโอเค
เอาถุงเท้าใช่ไหม
ไม่พี่เชือกไปไหนวะ
ไม่รู้
ผมไม่กินโรงเรียนครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเผื่อถ้ามันมีจะได้
ไม่น้องพี่ดำไปเลยครับ
เฟิร์สไม่เตะเหรอวะโวยยันแม่ไม่ออกกำลังกาย
เดี๋ยวไม่เป็นออกกำลังกายอย่างอื่นแทน
บูลลี่แก
พี่บูลลี่ไปต่อ
วันนี้ดูก่อนว่าทีมเรามีตรงเปล่าถ้าสมมติไม่มีวันที่20ไม่แข่ง
อ๋อเน้นไปอย่างเดียวพี่เน้นไปอย่างเดียว เรียกตรง
เราไปกินตามสั่งกันก็ได้ครับพี่โอ
เชื่อมึงอะแบกไอ้สัสแบกใครอะแบก100 โลเนี่ยเหรอ แบกไอ้คนเดียวก็เหนื่อยนะ
เอาบูลลี่แกไอ้เหี้ย คนนึงนะ
มาถึงสนามเร็วเกินอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเตะมึงไอ้เนี่ย
ปึ๊ด 7-2-2ละ
สวัสดีครับ
เท่าไหร่
เอาหลุยคุณตาหลุยนะ
สวัสดีทุกคนครับ แต่เข้ามาดูอะไรกันครับเนี่ย
ผมไม่เป็นทรงครับ เวทพร้อมลงแล้วนะเหงื่อแตก
เหี้ย
ผู้หญิงแก๊งเรามีใครมาไหมมีหลุยแล้วก็หลุยครับ
มึงไม่เตะเหรอ
ไม่กูเราจะ
ใส่ที่อะไร
ไอเวทยังไม่เหงื่อชุ่มเลยไม่ซ้อมพร้อมแข่งใช่ครับใช่ใช่เน้นมาเป็นมัสคอตครับนี่มัน
มันเดินมันเหนื่อย
ไม่
โอ้โหคนดูอย่างเยอะ
ร้อนไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งออกไม่ได้ตัด
ไอ้หลุยเดินไปที่แต่ทัศน์ไป
เตะบอลล่มเหรอ
เอาไปละไปละ
ไอ้ปื้นเนี่ยออกง่าย
หลุยหน้าเหมือนฮานจังวะอ๋อฮานตายผมมาอยู่แทนครับ
ของจริง
เออลมนี้ร้อนนี้อ่ะ เนี่ยได้ นี่ดูนะ พี่เชือก
นั่งมานั่งเดี๋ยวผมมานั่งเดี๋ยวพี่เชือก
นี่เชือกเหรอ ใช่เอ้า นี่เขาอยู่นานสุดแล้วมั้ง
เออมานานอ่ะ
เร็วก่อนใครก็
รุ่นใหญ่นะอันนี้
คนละครึ่งกันนะมึงโผล่ครึ่งนึงกูโผล่ครึ่งนึง
เหมือนกูโผล่เต็มกล้องเลยตอนเนี้ย
เอ้ามึงไม่ได้ไปเตะเขา
อย่าเบี่ยงชี้
พ่อมึงสิ
ตรงกลางนี่ไว้ตรงกลาง
แม่
ไม่รู้มันอะไรของมันเองมัน
กดผิด
มันกดผิดตอนมันนั่งอยู่บนรถ
แล้วมันก็เลยขึ้นเลยลงไปเล่นแล้วมึงไปถ่ายเขา
ใช่ไหม
ดูดิ
คือกูต้องเป็นนักข่าวเหรอ
คนดูนึกว่าเล่น story
ปิดเสียงก่อนดิ
มันปิดไม่ได้พี่
ปิดไม่ได้
ปิดเสียงเลยเดี๋ยวกูมีอะไรจะบอก
ปิดไมค์นี่ไง
ปิดไมค์ยัง
ก็เดินไปคุยตัวนู้นสิจะปิดเสียงทำไมอะ
เรื่องสำคัญไหม
นี่ Streamer ท่านหนึ่ง ดูก่อนดิรอนจากการ
ไม่เอา
ตรงนี้แหละ
กลัวกล้อง เนี่ยพี่ซิกส่งต่อ โทรศัพท์ร้อนชิบหายแม่ระเบิด
เดี๋ยวเขาหาว่าอยากกูหากูอยากออกกล้องอีก
ไปยังไง
ตอนก่อนเรามาเตะบอล
อะไรจะยืนเหรออ๋อเออรู้อยู่
เขาบอกว่าโค้ชเชือกคิดว่าไหวไหม
โค้ชเชือก
โค้ชเชือกอ่ะ
ผมเตะบอลประมาณ4เห็นแล้วก็ขึ้นประมาณ8 โล
คืออะไรกู
ให้กูตอบอะไรอ่ะ
พี่เล่นอันนี้คือพี่เล่นมาแล้วเหรอ
เออเล่นช่วยเฟิร์สเล่น
เหนื่อยไหม
บอลมาได้ดีเงี้ย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหรอมันลงต่อเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปต่อบ้านพี่
อ๋อเตะบอลใช่ไหม
ไปไหนสัตว์
เออ
ไม่มึงมีไอรอนนั่งเป็นเพื่อนมึงอย่ากลัวเหี้ยอะไร
กูก็ไม่ได้พูดอะไรเลยหลุยไอ้เหี้ยเม็ดก็ไปด้วยกันเนี่ย
ไม่มึงถามพี่ดำยังว่าเหล้าพอหรือเปล่าไอ้เหี้ย
กูไม่แดกขับรถไม่แดกนอนรถมันขับไม่เป็นขับเป็นที่ไหน
มึงทำเหี้ยอะไรเป็นบ้างเนี่ย
เอาเป็นคุยอะไรอ่ะ
แต่ว่ามันแต่กูขับไม่เป็น
ไม่เฟิร์สไม่ใช่ปื้ม
แดกสองแก้วก็เมาแล้ว
จริงๆไอ้เหี้ยตัวแม่งแดงมันกวนอูเลยสัตว์คนนั้นอะแข่งกับพ่อหนุ่มเฮลบอยน่ะคนนั้น
ไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า
เออ
ไม่เอากูว่ากูแดงแล้วเจอไอ้เหี้ยปื้ม
ใครบอกพี่ตัวเล็กแค่นั้น นี่เหี้ยหลุยอะมาตรฐานพี่อะตัวเล็กพี่ซิก
เออมันนะมาตรฐานมันสูงด้วยนะ
แม่หุ่นนักบาส
ไม่เป็นบอลเป็น
อันนี้กูไอ้เหี้ยมึงก็หันหามันสิ
กลัวไม่ได้เข้าสนามไปตั้งการได้หลุย
ไม่หลุยลงปะหลุยลง
ไม่ลงพี่แต่
หลุยนักบอลนะผมบอกให้
ใช่หมายถึงว่า
มีชื่อหลุยอยู่
ลงแอ๊กมาแอ๊กเฉยๆปกติไม่ใช่หลุยเนี่ย
ไม่ถ่ายพี่ซิก
ไม่อันนี้ stream ใคร
ที่มัน
ว่าจะไม่ตัด
แต่ไม่ถ่ายตัวเองเลยถ่ายคนอื่น
ใช่ใช้คนอื่นหากินเนี่ย
ใช้ได้
ถือว่าเป็น influ ดีมึงอะ
แน่นอน
ตลาด
คนเรา
การตลาด
ต้องถ่ายตัวเองแล้ว
ถูกต้องถ่ายทำไมตัวเอง
ผมไม่เป็นโฟแบบว่าเริ่มไม่ไหวแล้ว
เขาบอกว่าหลุยยิงไม่คม เหมือนกล้องมันรู้ก็บอกเลยว่ากล้องมันรู้บอกว่าบางเทนเมสซี่ไม่มาหรอเออ
พี่ซิกเขาบอกพี่หล่อจัดเลย
พี่บังแล้ว
นี่เขิน
ใช่ไหมเนี่ย
พี่ไปไหมพี่ไปไหม
ไปดิ
กินเหล้าอ่ะนะ
พี่ไปต่อ
พี่เอาเพื่อนพี่มา
เตะเสกลับ
ก็คือมีคนขับรถให้สบาย
ถ้ามันยื่นมึงนี้กูก็ไม่อยู่นะ
แล้วเพื่อนพี่ไปด้วยเหรอ
ลาไปแล้วนะ
เพื่อนพี่ไปด้วยเหรอไปด้วยครับ
บอกไว้ก่อนนะ
เก็บในนี้เปิด
อยากวอร์มอ่ะอันนี้เล่น story คนดูน้ำ
ใช่
เดี๋ยวรอดูผม
พ่อมึง900กว่าใครทำคลิปหลุดปะ
เขาไม่รู้เลยเขาบอกว่า
900กว่า
ไหนพี่ก๊อตบอกจะไลฟ์พี่ก๊อตบอกว่าไหนพี่ก๊อต
เนี่ยก็ถามเขาดิ
มาอะไรกันเยอะแยะครับ
พี่ก๊อตเขาถามพี่ไม่ไลฟ์หรอ
มาทำอะไรกันเยอะแยะ
เนี่ยช่องแชทพูดนะ
รู้เขาบอก
เอางี้ครับ
พูดว่าถ้าตอนบ่ายมาก็จะเล่นเกมให้ดูแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะไลฟ์ในหนัง
เอางี้ครบล้าน sub เปิดกล้องเลยครับ
ครบล้าน sub เปิดกล้องมึงดูเฮียอยู่เนี่ย
เออลืมก็นี่ไงที่เขาบอกอ่ะโด5,000มึงโชว์ไข่ข้างนึง
เออ
เนี่ยโด1,000มันเป็นโปรดิแล้วก็ถือกล้องไปด้วย
ว่าเดี๋ยวฟันแตกอ่ะ
อยากดูตอนเตะแต่ตอน
เล่นไงยัง ไม่เล่นเลย
ไม่ก็เดี๋ยวตอนเตะเดี๋ยวให้จูมันถือกล้องลงไปเตะด้วย
มัน เห็นใครเนี่ยมันไม่เห็นปื๊ด
มันก็ให้เห็นมึงสิ
มึงต้องเป็นมาสคอตดีวันเนี้ย
ทำไมเป็นกูเหรอ
เออวันนั้นมึงคออ่อน
เกี่ยวอะไร
มันต้องเป็นมาสคอต
ปวดแข็งสุดแล้วมั้งในห้องนั้นอ่ะ
แข็งกว่าคอกูก็น่าจะคุยเพื่อนอ่ะ
ฮะ
กาม
มาดู DOV วิ่งครับ
หนูนี่เลี้ยงลูกอยู่ฝั่งนู้น
รอดู
ซ้อมอยู่
หนังเลี้ยงลูกอยู่หนัง
เราไปวอร์ม
ซ้อมอยู่
ไม่เดี๋ยวเราคนดูรอดูเลยเดี๋ยวพี่เชือกเขาจะแบบว่า
กูเหรอ
เป็นโค้ชอะ
โค้ชและใครโค้ช
เอ้ยมึงเอากระดานไหมพี่เชือกดิ
แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่า DOV กับเด็กเขาอะอันไหนแจ่มกัน เด็กสอนเด็กเด็กกี่ขวบนะ
11 12
ถ้าเด็กเก่งกว่าก็เรียบร้อย
ตามนั้น
พรุ่งนี้ตี 5เหรียญอีกเย็นแม่
เตรียมตัวออกเลยสัตว์พวกเนี้ย
กูดูแลที่มาเตะบอลวันนี้เยี่ยพรุ่งนี้เตรียมตีเหรียญเลยสัตว์
ใครเล่นเก่งเกินหน้าเกินตานะไอ้สัตว์
จีโน่มาไหมไม่เห็นนะ
จีโน่มาไม่มาป่ะ
ใครอ่ะ
ใช่ลูกไปดำเหรอ
นู่นไงเตะบอลอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมาว่ะคนดูแต่กล้องในทวิตมันซูมไม่ได้พี่
มึงก็เดินไปดิ
วิ่งไปดิ
เนี่ยเดินล้อไปกับพี่ก๊อตเนี่ยพี่ก๊อตเดินไปแล้ว
เข้าสนามไป
นี่จำเป็นขนาดนั้นเลย
เอาเหี้ยเอายอดคนดูหน่อย
เขาอยากดูไง
วอร์มปะ
มึงเชื่อกูดิ
เข้าไปข้างในปะ
คนดูไม่อยากดูเราหรอก
เสร็จแล้วเหนื่อยเลย
มันเห็นไหมวะ
วอร์มเป็นตะคิวไม่ใช่หรอไปวอร์มด้วยกันปะ
ไม่ไป คุณดูเห็นปะ ที่เดินหิ้วเด็กอะตรงนั้นอะ
เฮ้ยฝากของหน่อยนะ
ที่เดินหิ้วเด็กอะ
เขาคงเห็น
เห็นปะที่เดินหิ้วเด็กอะ เดินไปนู่นแล้วอะเขาหิ้วไปนู่นแล้ว กูพยายามสุดแล้ว
เอาโทรศัพท์หน่อยครับ
เขาก็หิ้วเร็ว
น้องฟุกไม่เตะเหรอไม่เตะครับ มาให้กำลังใจ
แขนก็ขาวเหมือนกันนะเนี่ย แต่เอาแต่งไป
มึงคุยกับใคร
คุยคนเดียวคุยคนเดียว
ให้มาขัดตัวใหม่ มึงอ่านแล้วตอบด้วยนะ
อะไรอ่ะ มาให้กำลังใจหรือมากินเหล้าอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นครับมันไม่ดี
กูอยากได้โทรศัพท์คืนนะ มันไม่มีอะไรเล่นหรอไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะมาคนดูครบพันเวทเทเวิร์กกลางสนามหน่อยครับโอ้โห สวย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  ไม่ถึงผมเหรอครับ ผู้ชายครับผู้ชายผมผู้ชายผมผู้ชาย เอากล้องไปถ่าย DOV หน่อย โอ้โห ไปเลยครับ
มึงก็ไปเองดิมึงก็มาเอาโทรศัพท์กูดิ
ไม่ได้เดี๋ยวโทรศัพท์แตกใครรับผิดชอบล่ะ
เขาเล่นบอลกันอยู่มึงจะอยากดูอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยมึงก็ค้นเน็ตดูดิสัตว์
หยาบคายยิ่งไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงเปิดโทรศัพท์ดิเปิดโทรศัพท์ดิ ของใครอะ ไม่เอาของมึงดิ เอาของมึงดิ
เอาไปทำไม
เปิดโทรศัพท์ไง
เปิดทำไม
อุ้ยเปิดรูปพี่ก๊อฟคนอยากดู ถ้าหงายหลังนะ
ไม่ร่วงหรอก ถ้าหงายก็ไม่น่าใช่เพราะกู
เดินไปเดินกลับงง
ใช่ปะเนี่ย เดินเข้าเลยเขาออกมา
เอาไปคุยดิ
จูไง
มามึงจะคุยกับใครมา
อ่านเม้นพี่รันเม้น
เขาบอกว่าลงเท่ากับ V2
ลงเข้ากับวีสอง
ลงเท่ากับ V2
อ่ะไอจูเขาเรียกมึงอะ
fluksweat V2
แม่งขู่ อยากเล่นแล้วอะ
น้ำอะไรเนี่ย
ว่าแต่กี่โมง ว่าแต่กี่โมง
เดี๋ยวให้ปืนพาทัวร์
ได้ป่ะทัวร์
ไม่ได้เตะเลย
เขาบอกให้มึงไปพาทัวร์
อุ้ยเหนียงออก
ก็รอพี่อ่ะ
เอ้ยพ่อมึงเรียกแล้วไปลง
ไปดิ
เขาคุยกับเราหรือเปล่าไอ้เหี้ย
คุยกับเรา
ก็นั่นน่ะดิ
ไม่คุยกับเรา
เออย่าไปเซ็ตของก่อนนะครับ
อ๋อเขาบอกตัวนี้ไปนู่น
อ๋อไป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 ไอ้เหี้ยก็ต้องย้ายไอ้เหี้ยเขาบอกให้ย้ายมึงจะนั่งอยู่ปะล่ะ
พี่ถือโทรศัพท์ไปก่อนถือของอยู่
แล้วถ้า
เฮ้ยเกือบ
ใครอะ
เออมึงถือไว้หมดอ่ะน่าของพี่ก๊อตปะ ไอเวส เขาถามว่าบ้านอินเวดจะปะทะกับบ้านน้ำเต็มแก้วไหมกูบอกเลยกูไม่สู้ <laughs> กูเห็นตัวเวสแล้วกูไม่สู้
นี่อยู่นั่นน่ะหัวบ้านน้ำเต็มแก้วอยู่
เดี๋ยวเจอบ้านมาเตอร์โฟกัสเดี๋ยวกูบอกให้
ไม่อยู่ไหนอะ
ไอเวสเขาบอกให้มึงลดน้ำหนักอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่กูไม่แกล้งไอ้สัตว์จริงๆ
ให้ไม่เป็นโกดิ
เอ้า ไอ้ไปขึ้นโกแล้ว
แพ้ละแพ้ละเยวีเซอร์แมนยูแพ้ละ
แพ้คุยเลยสัส ปึ๊ด ว่าที่ของเรามันคือในห้องนะ
อะไรกินนะ
ไปปะ
ไอ้เหี้ยนี่เขาใครวะเนี่ย
คนดูกูลงแล้วนะ ลงนะ ลงนะ เจอกัน ไปละ บ๊ายบาย เชี่ยไม่กล้าลงอ่ะ คนดูมันเยอะ
กี่คน
เกือบพัน
โอ้ช่องบินได้อยู่นะเนี่ยทำไปเล่น
เออไอ้ที่ถ้า report ทั้งหมด900คนก็น่าจะบินเลยอ่ะกูว่า
พี่ก๊อฟ ทักทายหน่อย ยักคิ้ว คนดูมึงได้ดูนะพอแล้วนะ
เดี๋ยวขู่ละช่องบิน
มึงก็เดินไปดิแล้วมึงไม่เดินไปช่องบินนะมึง
ไม่ก็ได้ดูแล้วไง
เหลืออะไรก็แค่มองแค่เอาของมา
กูบอกแล้วไปกินเบียร์รอปะ
เขากินนั่งกินกันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่เหรอ
เออใครไม่รู้
ฝั่งนี้คืออะไรอะ DW
เขาเล่นมีตรงกันที่ไหน
คิดอะไรไม่ออกเตะออกแม่งเลยเดี๋ยวก็เหนื่อยเองเนี่ยใช่ไหมน้องแซดคิดอะไรไม่ออกก็เตะออกใช่ปะ
เออ
โดนเนี่ยหาตังค์ตัดผมครับใครบอกหน้าเหมือนฮานจริงฮานไม่ตายครับฮานมาอยู่ไทย
เฮ้ยคุยกันก่อนใครกองหน้าใครกองกลาง
ผมกองแท็ก
ตามมึงอ่ะกูถือนานละ
มึงหมดแล้ว
เร็ว
นี่
คุยหน่อยโอ้โหคนดูต้อง 1,900 สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
พี่อยากเลือดเย็นไหม
ใครบ้างเนี่ยอันนี้ใครบ้าง
ยังไม่ต้องคุยเลย
ถ้าลงนี่คือไอ้ stream นี่คือเป็น V2 เลยใช่ไหมถ้า stream นี่คือเป็น V2 เลยใช่ไหมรอเออชมได้ตอนนี้แหละแต่พอเล่นในเกมก็ไอ้กากไอ้กากไอ้กากฮะ
อุ้ย
ใครอะซิก้าปืน3แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนเดี๋ยวไปให้มันลงเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องลงไปเล่นไงเดี๋ยวรอดูจังหวะไอ้หลุยเล่นดีกว่าเออน่าจะไอ้นี่
เดี๋ยวคอหักครับอย่าดู
ใจคนรักอ่ะ
จะพันละใครอ่ะ
ใจแม่งรักจัดดูดิดูเสื้อดิ
ไอทีเล็ก
เสื้อสีดำ
ไอทีเล็กทักทายคนดูหน่อย
ใจไม่สีดำเนี่ย
นี่ไลฟ์อะไรเนี่ย
ฮะเอออันนี้กำลังสัมภาษณ์คนดูอยู่
โอ้คนดูเยอะยัง
เออเขาอยากรู้ไงเขาอยากรู้ไงอังเขินอะไรอ่ะไม่เขินดิ
ไปต่อเนี่ย
มีแต่คนเขินกล้องว่ะไม่มีใครแม่งเหมือนกูสักคนเลยแม่งเอ้ยอ่ะกลับไปหาเจ้าของไลฟ์ไป
กูลงแล้วนะเจอกันบ๊ายบายมึงกดลงแล้วนะ
กดไงเนี่ย